ก็ขอถือโอวาทขอถือโอกาสทบทวนโอวาท เรื่องอธิษฐานจิตให้เป็น ทุกครั้งที่เราทำบุญ ต้องอธิษฐานจิตให้ดี เป็นอธิษฐานบารมีของเรา เป็นการเซตโปรแกรมออกแบบชีวิตของเรา เราต้องการชีวิตของเราในปัจจุบันและในอนาคตทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเป็นอย่างไร เราก็อธิษฐานเอา โดยยึดหลักที่ได้เคยแนะนำเอาไว้ว่า ให้อธิษฐานเรื่องที่เป็นหลัก หลักก่อน คือ ให้เราสมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุข มรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย เกิดมาระลึกชาติได้เห็นธรรมตั้งแต่ยังเยาว์วัย สร้างบารมีเรื่อยไปตั้งแต่เกิดจนกระทั่งหมดอายุขัยไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม เกิดในครอบครัวธรรมกายร่มเงาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้สิ่งแวดล้อมเกื้อหนุนต่อการสร้างบารมีตั้งแต่เกิด อย่าได้ทำบาปเลย ทำแต่บุญกุศลเรื่อยไปจนหมดอายุขัย มีทรัพย์แล้วก็อย่าได้มัวเพลินในทรัพย์ อย่าได้มีความตระหนี่ ให้ใช้ทรัพย์เป็นประโยชน์ต่อการสร้างบารมีเกื้อกูลทั้งตนทั้งโลก และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เราก็ตั้งความปรารถนาหลักๆอย่างนี้ของเราไป นอกนั้นที่เป็นปกิณกะเบ็ดเตร็ด เราก็เสริมให้หนาแน่นไปเรื่อยๆในปัจจุบันนี้เรามีข้อบกพร่องอะไร เราก็อธิษฐานจิตเอาถ้าเจ็บป่วยไข้ก็ให้หายป่วยให้แข็งแรงให้อายุยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆถ้ายังเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ให้หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี มีลูกมีเต้ามีลูกน้องบริวารที่ดื้อดึงดื้อด้าน ก็ขอให้บุญบันดาลให้เป็นคนเก่งและดี เป็นเด็กดีเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์เป็นนักธุรกิจ ก็ให้ซื้อง่ายขายง่ายคล่องกำไรงาม เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ท่านรับราชการก็ขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนให้ไปสูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้ในสายงานนั้น ก็ตั้งความปรารถนาของเราไป ถ้าเป็นนักการเมืองก็ขอให้บุญนี้บันดาลให้บริวารบ้านเมืองให้ได้สำเร็จให้ราบรื่น อย่าได้มีอุปสรรคเกิดขึ้นสมกับที่เราได้ตั้งใจอุทิศตนมาทำงานเพื่อส่วนรวม ท่านเราจะอธิษฐานจิตให้ประเทศชาติศาสนาวิชาธรรมกายเจริญรุ่งเรือง ให้พี่น้องผองไทยรักกันพี่น้องเพื่อนร่วมโลกก็รู้รักสมัครสมานสามัคคีกัน ที่รบราฆ่าฟันอยู่ในแดนที่เกิดวิกฤตก็ขอให้สงบร่มเย็นเป็นสุข เราก็นึกถึงบุญอธิษฐานกันไป แล้วแต่ตามความปรารถนาของเรา สิ่งที่เราตั้งความปรารถนาอยู่ในกลางดวงบุญ เมื่อบารมีเต็มเปี่ยมแล้วก็จะส่งผลไปตามความปรารถนาของเรา ถ้าบารมียังไม่เต็มเปี่ยมก็จะค่อยเป็นค่อยไปเหมือนการตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้า เมื่อยังสั่งสมบารมีอยู่ก็ค่อยเป็นค่อยไป บารมีก็ค่อยๆแก่กล้าไปเรื่อยๆจะปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอัครสาวกพระมหาสาวกอะไรก็แล้วแต่ มันก็เป็นไปตามกำลังแห่งบารมีของเรา เมื่อบารมีเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ก็จะสมปรารถนา ปรารถนาจะเป็นที่สุดแห่งกองเสบียง แบบเดียวกับท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี มหาอุบาสิกาวิสาขา เราก็ตั้งความปรารถนาไป เมื่อกำลังบุญบารมีเต็มเปี่ยมก็จะได้เป็นไปอย่างนั้น ปรารถนาจะเป็นที่สุดแห่งแพทย์ประจำพระองค์เหมือนอย่างหมอชีวกะโกมารภัจ ก็ต้องตั้งความปรารถนากันไป เพราะฉะนั้น บุญจะเป็นแรงผลักดันให้ความปรารถนาของเราสมหวัง ไม่มีการค้ากำไรเกินควร เรื่องบุญเรื่องบารมีนั้นมีแล้วต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อการสร้างบารมี นี้ก็เป็นการทบทวนโอวาท เมื่อ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2548 เอามาฝากพวกเราเจ้าค่ะ
สาธุ สาธุ
เรามาดู
บารมีทั้งหลายส่งผลให้ไปนิพพาน บารมีเหล่านั้น มีมากหลายประการ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราทำดีทรงแนะวิธีสร้างบารมีทั้ง10ข้อหนึ่งคือทานมันทำให้เป็นอาจิน ข้อสองคือศีลศีลดุจเกราะป้องกัน ส่วนข้อสามเนกขัมมะประพฤติพรหมจรรย์ ข้อสี่นั่งธรรมะทุกวัน ปัญญาบารมี
บารมีบารมีบารมีสิบทัศ บารมีบารมีบารมีสิบทัศ
ข้อห้าคือวิริยะ แปลว่าขยันทำดี ข้อหกเจอทุกข์อย่าหนี อดทนสร้างขันติธรรม ข้อเจ็ดและข้อแปดคู่แฝดช่วยชี้ช่วยนำสัจจะอธิษฐานย้ำนำใจให้เที่ยงตรง
บารมีบารมีบารมีสิบทัศ บารมีบารมีบารมีสิบทัศ
ข้อเก้าช่วยสร้างมิตร ด้วยจิตที่คิดเมตตา แล้วจะได้มา เมตตาบารมี ข้อ10อุเบกขาแปลว่าวางเฉยคงที่ แม้นทุกข์หรืออาจสุขี ไม่ขอยินดีสิ่งใด
บารมีบารมีบารมีสิบทัศ บารมีบารมีบารมีสิบทัศ